ถึงเส้นชัยเพราะผลัดเปลี่ยน หันหน้ากันคนละทาง สร้างดาวกันคนละดวง ช่วงชิงแล้วไปสู่สวรรค์ไปไม่ทันแล้วเป็นคนลงทาง กระต่ายพรายเต่า เจ้านกแสงตะวันบินผ่านมา มันส่งเสียงเจรจา ทำไม เกิดมาเพื่อแข่งขัน น่าจะร่วมกันสู่เส้นชัย ปลุกเพื่อนจากการหลับไหล เพื่อสร้างสมใจร่วมทาง หันหน้ากันคนละทางสร้างดาวกันคนละดวงช่วงชิงแล้วไปสู่สวรรค์ไปไม่ทันแล้วเป็นคนหลงทางหันหน้ากันคนละทางสร้างดาวกันคนละดวงช่วงชิงแล้วไปสู่สวรรค์ไปไม่ทันแล้วเป็นคนหลงทาง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลง
ครับ
กระต่ายกับเต่านะครับ เล่นเล่นแล้วครับ นี่ก็เอ่อวันนี้งานอะไรครับพี่นิก
ครับวันนี้เป็นปาร์ตี้ย่อมๆนะฮะ
ก็มีสปอนเซอร์นะครับ
ครับเป็นคุณพี่นัทนะฮะ
คุณพี่นัทนะครับ
คุณพี่นัท
ครับปรบมือให้คุณให้พี่นัทหน่อยเลยครับ
คุณพี่นัท ขอบคุณครับ
เอ่อ เราหาทางเอาคืนแกหลายรอบแล้วนะครับ
ครับ
แต่เราไม่ชนะสักทีเลยนะครับ
ครับ สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยฮะ
แล้วก็ เลี้ยงส่งนะครับพี่ชายสุดหล่อเรานะครับ โอ้ ไปไหนแล้วครับ
อ๋อ โอ้
อ๋อ
ใครดูคนหนึ่งอ่ะ
ส่งพี่จาวเลย
เชิญ
นี่จะกินให้ดูน่าจะเสียงจะเต้นวันนี้ดี
ส่งพี่เสริมเดี๋ยวก่อน
นี่ก็ชิวๆนะครับอยู่กับพวกเรานะครับยาวๆเลยนะครับ
มันตื่นแล้ว สอบสอบไม่ได้ครับ
ดูมือเบส
ครับชิวๆครับผม
ไม่มีคนดูละ
ชิว
จ้า
อ่ะ แซ่บปะครับ
เขาอยากดูหน้าเรา
กินข้าวกันแซ่บปะครับ
ถึงก็มาแล้วบอกใครอ่ะ
เงียบแปลว่าแซ่บนะฮะ
ระวังนะ
ก็รับประทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวฟังเพลงชิวๆจากพวกเรา
มันร้อนไหมเนี่ย
อยาก ฟังเพลงอะไรแนะนำกันขึ้นมาได้นะครับ อะไรนะครับ
เด็กชายรามี่
เด็กชายรามี่ มันจะดีเหรอครับ เอาหมดไม่วางเลย
นี่นี่ขอ
อ๋อ
สวัสดีบังกี้โอ้มันก็คน
ขออนุญาตเล่นเพลงนี้นะครับเอ่อไม่ได้เล่นนานนะครับเป็นเพลง
ไม่มาเป็นนะคะ
เอ่อผมสมัยเล่นอยู่ ที่ตะกวี ครับ
บังกี้ดูคนเดียว
ของคุณ อารักษ์อาภากาศนะครับ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตาโรงเรียน
ให้กูหน่อย
นี่ว่าอันนี้แค่ตัวทดลอง
แบบแบบแบบจะหมดแล้วอ่ะ
คนเดิน
ไม่มีแนวไปอ่ะไม่มีแนวมา
ดำรงชีวิตธรรมดา เวลานาที ต้องออกทำมาหากิน
สีแล้วสีแล้วอยู่ดีก็สีแล้วเขาก็จะเอาไปกันหมด
สิ้น ความเหนื่อยล้า การร่วมเรียนชายคา
พี่แกเป็นใครอ่ะ
มา แต่เยาว์วัย คนเดินดิน ดิ้นรนเพียงพอตัว ทำดีชั่วได้เอง
กินแล้วนะ
เป็นโอกาสสุดท้าย จะมีเหลือลมหายใจ กับบางสิ่งที่ต้องทำ จำมาและทำย้ำเตือน เราแค่คนเดินดิน
โยกไปพร้อมกันนะโยกไปทางซ้าย
สามไป
คนมีความรู้ดี เขามีโอกาสก่อนใคร คนมีความรู้ลอง จองโอกาสต่อไป แต่คนเดินดิน ดำรงชีวิตธรรมดา เวลานาที
ถึงเหมือนกันค่ะ
ต้องออกทำมาหากิน ทำเป็นนี้จะสิ้น เลยชินกับความเหนื่อยล้า ดังร่วมเรียงชายคา มา แต่เยาว์วัย
เออเอออะไรนะโป๊กเออโป๊ก ธิดากรใช่ใช่โป๊ก
คนมีความรู้ดี เขามีโอกาสก่อนใคร
แม่เปิดเตาหน่อย
คนมีความรู้รอ ยังจอโอกาสต่อไป
จะมาโชว์กินนะ
แต่คนเดินดิน ดำรงชีวิตธรรมดา
เจ็บคนละ
เวลานาที ออกทำมาหากิน ทำเป็นนิจจะสิ้น ได้ชินกับความเหนื่อยล้า ดังรวมเรียงชายคา มา แต่เยาว์วัย แต่คนเดินดิน ดิ้นรนเพียงพอตัว
ชอบขาแกมากเลยขาแกโคตรสวย
ทำดีชั่วเต็
โย
เป็นโอกาสสุดท้าย จะมีเหลือแค่ลมหายใจ
ดีแก
กับบางสิ่งที่ต้องทำ จำและทำย้ำเตือน เราแค่คนเดินดิน เราแค่คนเดินดิน เราแค่คน เดิน ขอบคุณครับเพลงคนเดินดินนะครับ
ครับผม